โอ้กลับกลับก็ช่างมากเลย
อ๋อ สนายมากลางบังเลยฮะ จะไม่ล็อกกูครับ ลองบังฮะ
จะได้หรือเปล่า นี่ไงครับ เซียนจับปลามือเปล่าครับ ไม่ธรรมดา ไม่ต้องใช้เครื่องมือครับ นี่ครับ จับปลามือเปล่าครับ
จับปลามือเปล่า
แต่เมื่อคืนว่าจะจับเสือมือเปล่า จะโดนเอาคืน โอ้โห สามตัวติดเลย เซียนหาปลาของแท้ ปะกลับบ้าน
ว่าถ้าจะบุตรบด แล้วโยไอ้ดักว่ะ
ปุลอยรุยคลุนให้เอ่อกลับบ้าน
อาอะไรเกิดเส้นที่ชุนมุนจะ
พาดูปลา
เตี้ยเตี้ย
จับปลามือเปล่า
เอ็มเจ็ดชื่อไว้เธอ
ได้พอแกงเลยนะเนี่ย
เต็มเตี้ยน
ยังไม่ได้เอาปลาเลย อันนี้ จับมาเมื่อกี้
เดี๋ยวมาที่เตี้ยนเชื่อรู้จัก